อ่าเอาแล้วครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในเกม Thief Simulator นะครับผม จาก part ที่แล้วนะครับที่ผมได้เล่นนี่คือ ก็เล่นแบบ ยังไงวะท่านผู้ชมแบบไม่รู้ไอเอียเชี่ยอะไรเลยนะครับแบบเข้าไปเล่นนี่ คือประเด็นกูเกือบโดนตำรวจจับด้วยประเด็นนะครับ ก็ได้ไปศึกษามานิดหน่อยนะฮะผม <coughs> ถ้าเสียงแปลกๆขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้ไม่สบาย โอเคนะครับซึ่ง การที่เราจะปล้นบ้านหลังนั้นเนี่ยผมไปดูมาแล้วนะ ไหนวะ นี่บ้านหลังนี้ นี่นะครับ อ้าวเฮียทำไมเป็นงี้วะ ปล้นถูกบ้านไปเนี่ยเออถูกแล้วถูกแล้ว นี่จะเป็นเวลาที่ยังไงวะ เขาอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้านอะไรประมาณนี้หรือเปล่า นี่ช่วงเวลาทำไมไม่บอกวะเนี่ยเฮีย แป๊บนึงนะทำไมกูไปดูเข้ามาทำไมไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยพระเจ้าเอ๋ย นี่หรือเปล่าวะ นี่น่าจะเป็นเวลาที่พวกเขาน่าจะไม่อยู่บ้านนะและน่าจะเป็นเวลาดีที่เราจะออกไปปล้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ นะแต่กูจะไปปล้นมึงตอนนี้ไอ้สัตว์ โอเคไม่มีคนอยู่ มันไงไงอ่ะ กูไม่มี skill โจรเลยอ่ะ นี่ เรียบร้อย เจอกูไอ้เหี้ย เก็บ เชี่ยแล้วผู้ชมมันกลับบ้านแล้ว ลบไปอีดอก อีเวง มึงหลบไป ตอบกูทิ้งไม่เห็นกู อ้าวพังแล้วกูโดนจับนี่ โอเคไหนๆแล้วกูปล้นมึงเลยแล้วกันนะ ปล้นตอนที่มึงรู้นี่แหละไอ้สัตว์ มาจับผมเลยครับคุณตำรวจ อ้าวอ้าวเหี้ยอะไรกูเนี่ย เกิดก็ได้ช่วยกูด้วยกูโดนจับแล้วโอ้ไม่ อ้าวเหี้ยออกไม่ทัน อ้ากูโดนเลย โอเค รีบเลย ก่อนที่อีเวนต์นั้นจะมาแล้วกูจะดง บ้านมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีเหี้ยอะไรเลย ไป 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 ไม่หมายถึงเนี่ยกูไปหมายถึงกูไปเออไป อ้าวรถไม่สตาร์ทอีก เจริญกู โอเคกูไปแล้ว แค่
Welcome.
Welcome ทำให้ทีวีขายได้นะสิบเหรียญขายแม่ง ไมโครเวฟขายนี่ขายของบ้านหลังนั้น <laughs> มันน้อยกว่าบ้านสองหลังที่ผมไปปล้นไป กลับบ้านก่อนทีนี้ สืบที่ว่าบ้านหลังต่อไปนี่ใครเป็นผู้โชคดี กลับบ้านเลยนะฮะ เอาสกูดรุนระทึกจริงๆ แต่ก็ทำให้รู้แล้วว่าถ้าเราโดนจับได้กูจะโดนปืนไฟช็อต โอเคมา ไปดูซิ บ้านหลังนี้โดนไปแล้ว มีบ้านหลังใหม่ไหมจ๊ะ บ้านหลังที่สิบสองสิบสามเหรอ สิบสองสามนี่เนาะ โอเคไอสัตว์กูทำอะไรลงไปทำไมกูเสียเงินเนี่ย อ้าวไอ้เวน โอเคบ้านหลังที่สอง จะโดนหมายหัว มึงใครอ่ะ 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 มึงเดินมา มึงเป็นเจ้าของบ้านอ่ะ ไม่จริงใช่ไหม อะไรวะ เออกูเจ้าของบ้านแหละ เออกูไม่เอาก็ได้ไอ้สัตว์มึงเล่น pick lock level สาม แม่งยังต้องไขอีกนะ คือ มึงแย่งกูไขทั้งที่มีไอ้เวนที่ไหนไม่รู้เมื่อกี้เดินเข้ามาพระเจ้า ไม่โดนสงสัยก็บ้าแล้ว ไปเร็วดิ ว่าแต่มันอยู่ไหนวะเอ้ยเนี่ยมีทางหนีที่ไล่ด้วย กูเปิดไปเลย เฮ้ยมันออกมาแล้ว มึงไม่ต้องห่วงของบ้านมึงหายแน่ โอเคมันจะเช้าแล้วแย่แล้ว บ้าพังแล้วไปบ้าเอ้ย พังอีกโอ้ไม่นะ จบกัน โอเคนะครับก็สำหรับเกม Thief Simulator นะครับ part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับใน part หน้านะครับก็จะปล้นไอ้บ้านสองหลังนี้ให้ได้เลยนะครับย้ำว่าให้ได้เลยนะ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับสำหรับเกมนี้ ผมก็ นั่งรถดี ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับเกี่ยวกับเกมนี้ก็ค่อยศึกษาแล้วเล่นไปเรื่อยๆนะ